ครับ
นักเรียนครับคุณรบกวนครับย้ายโต๊ะมานั่งฝั่งนี้ให้หมดเลยครับ
เฮ้ยครูขอเข้า ไม่
วันนี้ครูจะสอนแค่2หน้าพอนะครับเพราะเราเพิ่งขึ้นสูตรใหม่นะ ถ้าขึ้
ถ้าหนูนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
นสูตรใหม่ครูจะไม่รีบร้อนนะลูกนะ ครูก็รีบร้อนไปสิคะยังไงหนูก็ ชิวๆเหมือนเดิมค่ะ ใช่ไหมคะ
ครูมีของขวัญให้ครู
อะไรอ่ะ อะไรนะ
คอย ได้ยินว่าอะไรเอง ฟ้าร้องสตานี่มันส่องเสียงดัง
นักเรียนครับ สูตรคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมในการหาพื้นที่จะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมด3รูปครับที่ใช้คุณสมบัติของเส้นทแยงมุม
ว้าว
นั่นก็คือ
ว้าว
พื้นที่ สี่เหลี่ยม
ว้าว
จัตุรัส พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พื้นที่สี่เหลี่ยมว่าว
ว้าว
สูตรทั้ง3สูตรนี้ใช้เหมือนกันถ้านักเรียนจำสูตรได้นักเรียนได้3ข้อเลยรวดเดียว นักเรียนได้คะแนนฟรี2คะแนนทันทีเลยนะ
ก็คือคล้ายๆกันใช่ไหมครู
เศษ1/2คูณ ผล คูณ ของ เส้น ทะ แยง มุม ไม่ใช่นักเรียนเปิดดูหนังสือสิครับสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยม3ตัวนี้ใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดครับ
สูตรเดียวกันเหรอครู
ใช่ครับใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดครับแต่เวลานักเรียนทำการเขียนข้อสอบนักเรียนจะต้องทำการเขียนแยกทั้ง3สูตรให้ผมครับ
ก็คือเขียนเหมือนกันแต่แยก
คำตอบอยู่หน้า238ครับ238นักเรียนอ่านสิครับมันใช้คำว่าเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมทั้ง3สูตรแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะเขาให้เงื่อนไขเรามาแล้วถูกไหมฮะนักเรียนวางเขียนตอบว่า1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเรียบร้อยครับจดสูตรแล้ว3สูตรเรียบร้อยมีใครจดไม่ทันบ้างยกมือ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นคะแนนพิเศษอีก2คะแนนจากที่จะมีคะแนนฟรีๆ22คะแนนกลายเป็น24คะแนนแล้ว ตกช่องไหนสามารถนำคะแนนพิเศษไป support ได้
ครับก็คือสองใช่ไหมครับก็คือจัตุรัสกับเปียกปูน
จ๋า ใช่ก็คือคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมเนาะ
จัตุรัส ของเปียกปูนก็คือเป็น
แต่ว่าเวลานักเรียนเขียนปุ๊บนักเรียนเขียนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมหรือ ด้านคูณด้าน
ต้องเขียนหรือด้วยเหรอ
ครับหรือด้านคูณด้าน อุ้ย
ก็คือมันมีสองวิธีใช่ไหมครู
ใช่มันมีอยู่2สูตรลูก หรือ ด้าน คูณด้าน ส่วนขนมเปียกปูนครับก็จะหรืออะไรครับเป็นปูนหรืออะไร
หรือ
หรือ
สูง
ความเอ้ย
ความสูงคูณความยาวของฐาน
อ่านชื่อเต็มอ่านชื่อเต็มอย่าพยายามย่ออย่าพยายามย่อคำยิ่งย่อคำเท่าไหร่ยิ่งจำ
ความยาวของฐาน
สูงคูณความยาวของฐาน
ใช่ไหมครับสูงคูณความยาวของ
ฐาน
นี่ เห็นไหมครับความสูงคูณความยาวของฐานนักเรียนก็เขียนเลยครับว่าความสูงคูณความยาวของ ฐานครับเพราะว่า2ข้อนี้มีคะแนนพิเศษ2มีคะแนนข้อละ2คะแนนเพราะรูปว่าวเราให้จำไปก่อนหน้านี้แล้วจริงไหมครับถ้าจำไปแล้วเด็กไปบอกยังจ๊ะ ชายหนึ่งหญิงอ๋อ ชายหนึ่งหญิงสองสองหญิงหนึ่งชาย
เอานี่ก็สวยได้แหละ
วัฏจักร
เริ่มจำได้เพราะแบบนี้
ระหว่างเล่นสองข้อ
เราถ้าเราจำจัตุรัสได้เราก็จำว่าวเกียบขึ้นไป
นะครับอ่ะเสร็จไหมเสร็จแล้วมาตูมลบ
เย้
เย้
โอ้ยกระปุก
ดีนะจดไว้ทัน เย้
ถึงแม้จะหลับแต่กลับมาได้
ในหนังสือก็มี
มันมีทุกครั้งแหละที่ครูสอนนะมีหนังสือเพลแหละ ให้เป็นท่องสูตร12สูตรนั้นตั้งแต่เดือนธันวาตอนนี้จำได้กี่สูตรจ๊ะ
ห้า
นักเรียนครับสูตรคณิตศาสตร์มันมีความพิเศษนิดนึง
คือสามารถสร้างบ้านได้
ถึงแม้ว่าจะจำสูตรได้แต่ก็ไม่ใช่สามารถว่าจะสามารถใช้งานได้จริงเพราะเราไม่รู้รูปแบบมันจริงๆเพราะฉะนั้นต้องจำสูตรให้ได้รู้รูปแบบที่จะหยิบมาใช้ให้ได้ด้วย พี่มีพี่คนหนึ่งท่องสูตรตรงเป๊ะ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  แต่ไม่รู้ว่าไหนคือสูงไม่รู้ว่าไหนคือกว้างไม่รู้ว่าไหนคือยาวไม่รู้ว่าไหนคือคู่ขนานไม่รู้ว่าเราต้องหารครึ่งหนึ่งของส่วนสูงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครูเลยบอกว่าถึงแม้จะจำสูตรได้หมดแต่ใช่ว่าจะสามารถนำมาใช้ได้จริง เพราะฉะนั้นมันต้องเรียนรู้เหมือนกัน มือถือของเล่นนะครับถ้ายังมีเสียงออกมาอีกครูจะยึดนะครับและให้ผู้ปกครองมารับคืนนะครับ
อยากเล่นของอีคิว
ผมไม่ได้ว่าห้ามเล่นนะครับแต่ถ้าได้ยินเสียงอีกผมจะยึดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการขัดอรรถรสในการสอนและการตีไม่ใช่ ปากกาน้ำเขียวครูหายอีกแล้ว
บอกเองก็อยู่ฝั่งนั้น
น้ำเขียวคิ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 วอวสาน
คียูท
อวสานเล็บขบ
เอา อวสานแล้วเหรอ หอคอยอวสานแล้วเหรอ
เอาภาษาเรียก
นักเรียนจ๋าข้อ1กับถึงข้อที่4ผมให้เลือก1ข้อครับ
น่าเชื่อไหร่
ถึงสี่
ผมไม่เรื่องหนึ่งข้อนะครับหน้าที่หนึ่ง
แล้วก็สองสองนั่นเลย
หน้าที่ 1 112ถึง113จะให้เรื่องหนึ่งข้ออีก3 ข้อทำเอง
เอาข้อสองค่ะข้อสอง
ข้อ2นะครับ ก็ต้องใช้วิชาศิลป์เปิดเหมือนเดิมนะครับ ครูอาร์มก็เป็นดูเห็นไหมครูบอกแล้วว่าอย่าใช้ปากกาของครูอันนี้ กดหัวทู่เลย ไม่ได้นะลูก จะใช้ปากกาอะไรก็บอกก่อนอย่าว่าเล่น
มีคนคอมเมนต์ว่าอะไรนะ
ครูอาร์มหล่อจัง
ไม่เห็นเลย
คอมเมนต์ว่าอะไร
สนใจสนภูแลใจเธอทำงงค่ะมีใบอะไรก็ไม่รู้
อะไร
อะไรอ่ะ สนใจสนดูแลใจเธอทำงงค่ะมีใบ อะไรวะ
สนใจกูและใจเธอ
นั่นเองครับ
อุ้ยมีคนดู8 คน
ครูดังแล้วครู
ทำงงค่ะมีอุ้ยมีคนดู4
สเกา
คน
สเกา
สวัสดีค่ะ
นักเรียนครับนั่งนี่ก่อนครับครูวาดรูปเสร็จแล้วครับลูก สวัสดีนะครับผู้ดูนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องของผม
สนใจ ทำไมครูอาร์มในกล้องอ้วนจังตัวจริงก็อ้วนครับมา AC ครับเขาถามว่า AC ยาวเท่าไหร่จ๊ะยาว
สามสิบสามจุดหนึ่ง
AC ยาว 3.1 เซนติเมตร
หนึ่งเซนติเมตร
และ B อะไรครับ
BD ยาว 5.6 เซนติเมตร
BD ยาว 5.6 เซนติเมตร
5.6 ซมนะครับนักเรียนครับอันนี้รูปอะไรครับ
ว้าว
ว้าวที่ไหนล่ะ
หน้าขนาน
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเหลี่ยม
เปียกปูน
นักเรียนครับเราใช้คุณสมบัติเส้นทแยงมุมมีแค่สามเหลี่ยมครับ
ไอ้เปียก
มีแค่สี่เหลี่ยม3ตัวครับมี
ปูน
เปียกปูน
แกปูนจตุรัส
จัตุรัส
จัตุรัสและ
แล้ว
ว้าว
ว่าวครับอย่าตอบขนานมันนะครับคุณผู้หญิง
ว้าว มันเหมือนมากเลยอะ
จะตอบว่าอะไร
สภานักเรียนที่เคารพอย่าตอบขนานมันนะลูกขอร้อง อ่ะต่อมาครับสูตรหาพื้นที่ สี่เหลี่ยมอะไรครับ
สี่เหลี่ยมเปียกปูนปอปลา
เปียก
เท่ากับขอสูตร
เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของความ
ขอสูตรเศษหนึ่ง
ผลบวกเหรอ
ห้องผลคูณของ
ท่องผิดอันเดียวหาย3ข้อเลยนะ
ผลคูณของเส้นทแยง
คูณเส้นทะแยงมุม
ผลคูณของเส้น
เส้นอะไร
ครูย่อแบบครูได้ไหมครับ
ไม่ได้
หักครึ่งคะแนนได้ไหม นักเรียนอันนี้ครูสอนให้นักเรียนเพื่อทำการทำข้อสอบแข่งขันจริงเพราะฉะนั้นความละเอียดและความรอบคอบค่อนข้างเยอะ นะครับบังเอิญที่ครูต้องย่อเพราะอะไรครับกระดานมีแค่นี้ สงสารครูเถอะ อ่ะถึงให้ครูเขียนเต็มนักเรียนก็ย่อของครูอยู่ดีอะ
เวลาครูเขียนย่อเราก็ย่อ
เราก็ย่อเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
เวลาครูเขียนเต็มเราก็ย่อ
ดีมากนักเรียนครับเขาบอกว่าด้าน AC คือด้านไหนครับ AC คือด้านไหนครับ
AC
ได้
AC ยาวเท่าไหร่ลูก
3
3.1
ครูขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเขียวนะครับ เส้นนี้ครับคือ 3.1 ถูกไหมครับ ต่อไป ด้าน BD ครับ BD BD คือด้านไหนครับ
ด้าน
เป็น 5.6
เฮ้ย
นักเรียนครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูใช้สี
หวง
ปากกามาออกสีชมพูไปมาออกสีม่วงช่างมันเถอะ อันนี้คือใช้สี
เขียว
นักเรียนครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าเส้นทแยงมุม2เส้นมันอย่างนี้ถูกไหมครับ เราเริ่มทำการเข้าสูตรครับ นักเรียนครับเศษ1/2ห้ามทิ้งแม้แต่บรรทัดเดียวเลยนะครับจนกว่าเราจะตัดมันออกไปจากชีวิตเราโอเคไหมครับ ถ้าไม่ตัดออกจากชีวิตห้ามทิ้ง หลักคณิตศาสตร์ทุกตัวเลขมีความหมายในแต่ละบรรทัดนะครับ คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ผลคูณของเส้นทแยงมุมเอาใครมาคูณกันเลย
5.6
5.6 คูณใคร
3.1 3.1
คูณ31คูณ31นั่นเองครับคูณครับ คูณครับคูณครับเร็ว
ครูอะไรไม่เลยครูไม่ตกครูก็แอบครูก่อนนะ
คุณไม่แอบคูณแล้วคุณให้คูณก่อนอ่ะ
กู
ได้ยังเร็ว
กว่าเครื่องคิดเลขอยู่
ไม่เอามาเฉยๆ
แล้ว
เอาไหมล่ะตั้งคูณแถวครู
ได้
ฮะ
ได้อะไร
นัดแข่งกัน
เออ
ได้ครูได้เลยครูได้
อุ้ย เท่าไหร่นะลูก
17.36
แล้วครูต้องเขียนบรรทัดนี้ไงครับ
1ส่วน
1ส่วน2คูณเท่าไหร่นะครับ
17.36
17.36 ครับ นักเรียนครับรูปแบบนี้คือการอะไร
คูณ
คูณแปลว่า 17.36 คูณ 1 ได้อะไร
17.36 คูณ 1 ได้ 17.36
ส่วนอะไร
ส่วน2
รูปแบบการอะไร
รูปแบบการ
รูปแบบการหารเก่งมากครับ ได้อะไร
มามี
ไม่นักเรียนครูคิดผิดก็ได้ครูอาจจะคิดผิดจริงๆช่วงนี้ครู error อยู่
ครูชอบให้
จริงช่วงนี้ครู error
ครูให้ความหวังดี
ฮะ
จริง
ให้ความหวังดี
จริงครูอาจจะ error ก็ได้นักเรียนลองคิดก่อนครับ
มันต้องจบ
ครูอาจจะ error ก็ได้เร็วๆได้อะไรครับ
ยาย
ได้อะไร
อู้ยังไม่ทัน
โอ้ไปหาโอเคครับโรงเรียนบ้านหนองปลาหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับยินดีต้อนรับครับ มาสมัครเรียนได้เลยนะฮะ หรือจะมาจากมหาวิทยาลัยใจอีกเรื่องนึงนะครับ ขออายุมากกว่าครูแล้วกันผ่าน
อายุ90
อายุ90ผ่านเลยลูกแต่งปุ๊บได้ส่วนสมบัติปั๊บ เอาเร็วได้อะไรครับ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยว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 
ฮะฮะฮะ
อ้าวกูไม่ได้ต้มนี่นะ
ไม่ได้ต้มกูไม่ต้มต้มอะไรล่ะไม่มีหม้อ
เอาหม้อมาให้
ฮะ
ผมเอาหม้อมาให้
ต้ม
ไม่หม้อไม่หม้อคุณไม่หม้อ คุณไม่มีหม้อลูกคุณไม่มีหม้อ
เออ
ได้อะไรครับ
กูตอบถูกแล้ว
หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็น
ตารางเซนติเมตร ตาราง
ตารางเซนติเมตรครับตรสม
ตอรอคือตำรวจใช่ไหมครู
ตำรวจ สม
อีกแล้ว
ตำรวจสมเฮ้ยเดี๋ยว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 เด้งเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวหายอ่ะ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้ pattern นะครับนักเรียนพยายามใส่เส้นให้ถูกต้องก่อนโอเคไหมครับก๋วยเตี๋ยวว่ากันทีหลังนะจ๊ะ อ่ะ ด้วยความปรารถนาดีลอกเสร็จยังครับ
ยังค่ะ
ครูครับ
ครับ
บรรทัดมันเยอะกว่าอะไรเนี่ย
มันเยอะกว่าแน่นอนเพราะนี่ครูทำแบบละเอียดครับ
อันนั้นผมไม่ต้อง
ยังลบ
เดี๋ยวครูกำลังจะทำแบบตัดทอนบางบรรทัดให้ครับเพื่อให้นักเรียนใช้บรรทัดให้น้อยที่สุดครับโดยการที่ครูจะเลือกข้
เฮีย
อที่3ครับให้
เราขออย่างลบหน่อย
ไม่ให้
จะลองหัวตูแล้วตอนนี้
น้องแน็กช้า ไม่เอาดีกว่า
แท็กรู้ใช่ไหมว่าครู
มาตูม
มาตุ้มยายาเพื่อนรักเพื่อนรัก
ยา เอาเลยเอาเลย
มาตุ้ม
แมว
เดินจนสะดุดล้ม
กูเปิดเด็กไม่ทำกูทำเอง
เพื่อนลูก
โอ้ย
รักเพื่อนมาก มาตูม เย็นนี้เพื่อนเจอเธอที่บ้านแน่คอยดูจ้ะ
เดี๋ยวคอยดูจะเอาน้ำมันไปเผาบ้าน ผมจะบอกว่าผมจะเผาผู้ผาผมนั่นแหละ
โอ้ครับผมกันไม่เลิกอย่างนี้
ก็หาไม่อีฟยังลบ
ลูกชิ้น
กี่โมงดีไปเผาบ้านมา
ฮะลูกชิ้นจะเผาบ้านมาตูม
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ลูกชิ้นกล้าหาญชาญชัยมากเลยนะลูก
ลูกชิ้นต้องให้
ระวังกันก่อนแรกเลย
และลูกชิ้นก็โดนเผา
เผาบ้านเองดิ
ไปเผาบ้าน
ด้วยกลายเป็นลูกชิ้นปิ้ง
แล้วตอนนี้
กลายเป็นลูกชิ้นไหม
ลูกชิ้นทอด
กลายเป็นลูกชิ้นปิ้ง
หันเลยหันเลย
ด้านไก่ควายครับลูก
โอ้ไก่ขวา
ยาว 3.3 สมนะครับและด้านไข่งูครับ ไข่งูยาว 6 ครับ ซม รูปสี่เหลี่ยมอะไรครับข้อ 3สี่เหลี่ยมว่าวครับ
แบบลูกว่าว
นะครับเรามาดูว่าวกันดีกว่าครับพื้นที่ของว่าวสูตรว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมว่าว
เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม
เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ
โอ้เร็วอะ
อ่านว่า
อะไรนะครู
อ่านว่า
หนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม
ผล คูณ ของเส้นทะแยงมุม
Very good ครับคูณผลคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมครับเห็นไหมครับ
เลขตัวอย่างจากนี่
นักเรียนเก่งมากนะครับสามารถอ่านลายแทงครูได้นะครับ ว้าว นะจ๊ะ
ดอ
อ่ะไป นักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า ไก่ควายเนี่ยนักเรียนเขียนให้ครูหน่อยครับไก่ควายเนี่ยเท่าไหร่ครับ ไก่ควาย
ไก่ ควา
ยาวเท่าไหร่ครับ
ย ไก่ควาย 3.3 เซนติเมตร
3.3 เซนติเมตร
3.3 เซนติเมตร ต่อไปครับ
ไข่งู
ไข่งู
6 เซนติเมตร
6 เซนติเมตร เริ่มเข้าสู่เลยครับ
ยังสกิบิดี
เศษ1ส่วน2คูณอะไร คูณอะไร
เศษส่วนสองคูณ
คูณ
สาม
3
คูณ
3.3
คูณ
หก
คูณ6
โอเค ไม่อยากเกิดเปลืองบรรทัดครับตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ไหม อันนี้อยู่ชั้นไหนครับ ชั้นบน2อยู่ชั้น
ล่าง 2 3 6
ตัดทอนได้ คนละชั้นตัดกันได้ เพราะเราเป็นคนละชั้นเลยตัดทอนได้2 1
2 2
2
2 3
2 3 6
เห็นไหมครับ
คู่ถ้ามันอยู่ชั้นเดียวกันแล้ว
ตัดไม่ได้คูณได้อย่างเดียว
ไปผลักเขาลง
ไปผลักเขาลงได้ครับตกคณิตศาสตร์แน่นอนถ้าผลักลงปั๊บ อ่ะต่อไป 3.3 คูณ 3 ได้ เห็นไหมครับมันก็จะเหลือ1คูณ 3.3 คูณ 3 ได้ ได้ได้
ได้
ได้เลยครับ
อันนั้นคุณกันเหรอคุณ
ใช่ รูปแบบการคูณเลยครับ1คูณ 3.3 คูณ 3 ได้
เป็นหนึ่งคู่ผมก็เรียก
เก่งมากครับได้ 9.9 หน่วยเป็นอะไรครับลูก
ตารางเซนติเมตร
หน่วยเป็นตาราง
ตาราง ซอมอจบครับ
ตารางซันบัก
เสร็จแล้ว เรียกร้อยเรียกร้อยแล้วอ่ะ
นี่ร้อยเหรอ
เรียกร้อยแล้วอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียนจดก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะบอกเทคนิคในการดูรูปแบบการคูณและการหารให้ครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับลบนะครับ
ยัง
เดิน
เดินสะดุดล้มหนึ่งเจ็บ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะใครเดี๋ยว
ใครลบเดี๋ยวมันเขาว่า
หากฉันคิดถึงอ๋อใช่ไหมผิดอ่ะ
ครูมาเดี๋ยวผมลบเอง
หากฉัน
มาเดี๋ยว
ครูมา
คิด
ผม
ไม่ทำไม่ได้อ่ะ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
มันอะไร
คุณผมฟังเพลงนี้
ควรหยุด
ก็อย่าทร
เนี่ยเอาเพลงนี้
ไว้
ใจเจ้า
แหละไปแข่ง
ใจเจ้าเอ๋ย
เอ๋ยยี่คูคือยี่ทรมาหัวใจ
ไอ้แดง
แต่ที่คือจะรับรัก
ครูอามอภิชาติไร่อ่อน
ไรอ่อน ไม่มา
ไม่
นี่
วันนี้อภิชาติไร่อ่อนป่วยนะครับแต่ว่าดูไลฟ์สดขอบคุณนะครับ
ครูไม่ใช่ครูเรื่องใหม่
อภิชาติไร่อ่อนครับมี2สูตรเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเป็นคะแนนฟรี2ข้อนะลูกนะก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมลูก
ว้าว
เอ้ยขนมเปียกปูนครับสูตรคือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมครับ
นิวทำไมไม่มาโรงเรียน
นะครับบอกเพื่อนด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆนักเรียนจ๋า
ไม่นิวไม่มาโรงเรียน
รูปแบบการคูณ รูปแบบการคูณครับรูปแบบการคูณนักเรียนดูนะครับ 2.4 ไม่เท่านะครับไม่เท่ากับ 2.4 แบบนี้นะครับ 2.4 จุดอยู่กึ่งกลางระหว่างบรรทัดพอดีเราเรียกว่าการคูณแต่ถ้า 2 อยู่ด้านล่างแบบนี้เรียกว่าการ ไม่ใช่การหารครับเราเรียกว่าจุดทศนิยมครับโอเคไหมครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับลูก
น่าเท่าไหร่
2.2 ได้
2.
2เอ้ยขอโทษ 2.4 ได้ 2.4 ได้ รูปแบบการคูณ 2.4 ได้
2.4
2.4 นี่รูปแบบการคูณเอามาคูณกันสิครับได้อะไร
2
ได้ 8 ครับถูกต้อง ต่อไปครับ2คูณ4ได้ ก็ได้ 8 ครับ2วงเล็บ4ครับ รูปแบบการคูณเหมือนกัน ตัวเลขชนกับวงเล็บเป็นการคูณเหมือนกันตอบ อย่าไปดูในภาษากฎหมายนะครับ ภาษากฎหมายเขาจะเป็นวงเล็บวรรคตอนของเขานะครับอย่าไปปนกันนะคณิตศาสตร์คือคณิตศาสตร์นะลูกอ๋อแปลว่ากฎหมายข้อนี้คือข้อที่8ใช่ไหมครูเฮ้ออันนั้นวงเล็บ2วรรค2อย่างนั้นนะลูกนะ หรือเรียกว่า2วงเล็บ4นะครับ ไม่เหมือนกันนะลูกนะ อย่าไปปนกับหลักกฎหมายนะ โอเค ต่อมีอีก วงเล็บหน้าอ้อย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 วงเล็บหน้าชนตัวหลังแบบนี้ก็คือรูปแบบการคูณเหมือนกันครับ ได้8เหมือนกันลูก มีอีก วงเล็บ2วงเล็บ4ชนกัน
แปด
ก็ได้8เหมือนกันลูก
แล้วไปอ่ะ
นี่คือรูปแบบ การคูณทั้งหมดอะไรนะครับ
ไปอ่ะ
พาย r ใช่ไหมครับ มันคือ ตัวไม่ทราบค่าชนกันรูปแบบการคูณเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่น 2n 2n ต้องดูครับว่าค่า n เขาให้ใครมา ถ้าสมมติค่า n ให้6มา อันนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ
นี่จะเป็น
ค่า n ให้6มาจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ค่า n ให้6มาจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับว่า2คูณ n ถ้าให้ n เป็น6ได้เท่าไหร่ครับ
12
12 ถ้าให้ n 0นะครับ
ก็0
ถ้า n เป็น1ครับ
ก็2
ถ้า n เป็น5ครับ
เป็นไป50
นี่คือรูปแบบการคูณ พาย r แบบนี้ครับพายคือใครครับพายคือ
ไปคือที่พายเรือแข่งฝน
พายเรือ
เจอแล้วเรา
ตก
ค่าพายจะมี2แบบครับคือ 3.14 กับ 22 ส่วน 7 ไม่เท่ากันครับ ค่า 22 ส่วน 7 มีค่ามากกว่า 3.14 ครับจำไว้ ข้อสอบข้อนี้โดนมาแล้วนะครับ ครูเคยออกข้อสอบมาแล้วครับ
จบทุกราย
ใครมีค่ามากกว่า
7
22 ส่วน 7 มีค่ามากกว่าครับ
เพราะว่ามันมี 10
มันมีจุดทดลองอีกเพียบเลยนักเรียน ไม่สิ้นสุดอีกเยอะเลยครับอ่ะต่อ รูปแบบการคูณจะจดไหมครับ นักเรียนว่าเขียนสูตรนะครับ
จบแล้ว
พื้นที่วงกลมคืออะไรครับพาย
พายอากำลัง
กำลังสอง
เขียนแบบนี้ครับพาย
สอง
r กำลังสอง
สองพายอา
นักเรียนการเขียนใครขีดเส้นสองเส้นให้เป็นเสาก่อน หลังจากนั้นวาดลูกออสนอนนิ่งๆแบบนี้
ไม่ใช่เส้นที่สอง มันไม่ต้องอย่างนี้
แล้วแต่ได้เพสูว่า
ขีดเส้นตรง
หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้
เขียนอย่างนี้
ได้หมด แต่ไม่ใช่แบบนี้ครับ ไม่เคยสอน
นั่นแหละ
อยากจะบี
อย่าไปพูดสิไม่ได้บอกว่าเป็นนัดเราไปพูดถึงนัดทำไมเล่า อ้าวอุ้ยขอโทษลูก รู้ทั้งประเทศเลยคนนี้ โอเค นักเรียนครับ R กำลังสองถูกต้องไหมครับ ถ้า R เป็น5หมายความว่าอะไรครับ
5 คูณ
อ่ะค่าพายคือ22ส่วน7ถ้า r เป็น5ก็คือ สมมุตินะ ถ้า r เป็น5 r ก็คือ5คูณ5ถ้า r เป็น6ก็เป็น6คูณ6นักเรียนดูนะครับ5กำลัง3หมายถึง5คูณกันกี่ตัว
สามตัว
ก็จะกลายเป็น5คูณ5คูณ5อันนี้ทวนให้อีกแล้วนะ ถ้าสมมติ5กำลัง 5กำลังอะไรดีอะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คุ้นๆมันเคยเห็นในพี่โม
5 กำลังหนึ่ง
อ๋ออ่ะ3กำลัง5หมายถึงอะไรครับ
สามคูณกัน5ที
3คูณกัน3 5ตัวลูกใช้คำว่า5ตัวถ้ามันคูณกันมันคูณกันแค่4ที1 2 3 4อ่ะถูกต้องนี่คือรูปแบบการนี่ครูทวนย้อนหลังให้นะรูปแบบการคูณเสร็จแล้วเรียบร้อยครูลบได้ไหมครับลบได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
เอา
ครูรู้ว่าเธอจดเสร็จแล้ว
เย้
สน
ดันเออ
สนอะไรอ่ะ เขาคือใคร
นักเรียนครับสนใจในกระดานก่อนลูก
กาฟิลทองวัน
ใจเย็นจ้ะลูกจ๋า รูปแบบการหารครับรูปแบบการหาร รูปแบบการหารครับรูปแบบการหารมีหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกัน อันนี้คือการหารอะไรครับ
หาร
หาร
สอง
รูปแบบการหารอะไรครับ
หาร
หารยาว
หารยาว
อันนี้รูปแบบอะไรครับ
หารสั้น
หารสั้น
อันนี้รูปแบบอะไรครับ
เศษส่วน
เป็นการหารไหมครับเป็น เพราะตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ได้ ต่อไปครับรูปแบบการหารมีแบบนี้ด้วยครับ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม
ว้าวว้าว
นี่คือรูปแบบการหารทั้งนั้นเลยนะรูปแบบการหารอันนี้มีอีก ก็เปลี่ยนมาอยู่ในรูปแบบนี้ครับ
อันนี้ต้องจดแล้ว ไม่ได้
อันนี้คือรูปแบบการหารที่นักเรียนมักไม่ค่อยมักเจอแต่ไม่เข้าใจว่ามันคือการหาร โอเคไหม เจอแต่ไม่เข้าใจว่ามันการหารเพราะฉะนั้นจำไม่หมดต้อง
จด
จดไว้จำนะครับนี่คือรูปแบบการหารทั้งหมดครับที่นักเรียนจะเจอแน่นอนนะครับมีอีก
ไม่หมด
จำ อืม
หมดยังหมดพอเธอครูเหนื่อยแล้ว
ยัง
มีอีก
วันนี้พี่หมด
นักเรียนรู้ไหมว่ามีรูปแบบการหารอย่างที่นักเรียนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง
ไม่คิดเลยไม่คิดไม่คาด
ครูก็ไม่คิดเหมือนกันครับ
ไม่คาดไม่ฝันเลย ฮะ
เออเอออะไร
มันคืออะไรอ่ะครู
10% คือ10ส่วน
10 ตัวหนึ่ง
100ใช่10ส่วน100
บอกแล้วไม่เชื่อ
เห็นไหมปรับได้อีกเป็น
มันจะไม่สิ้นสุดทำไมเนี่ย
มันยังไม่สิ้นสุดเหมือนพูด
มีอีก
มันค่อยๆกระจายอ่ะ
0.1 นี่ก็รูปแบบการหารได้เลยนะ
มันแตกร่างกายเป็นหุ่นยนต์
มันกลับกลายไปอยู่ในรูปแบบนี้ และค่อยไล่มาแบบและก็ค่อยไล่มาอยู่ในรูปแบบนี้ครับ
มันค่อยๆแตกแขนง
โอ้อะไรวะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำโจทย์นะครับ จะทำให้เร็วอะนักเรียนต้องจำ pattern นี้ค่อนข้างเยอะ ถ้านักเรียนจำ pattern ไม่ได้ หรือจำรูปแบบขั้นตอนการไล่ไม่ได้ นักเรียนจะทำข้อสอบได้ยากมาก เพราะนักเรียนจะต้องไปหาทีละ step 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 ถูกต้องไหม แต่ถ้านักเรียนสามารถไล่ pattern แบบนี้ได้เมื่อไหร่ปุ๊บ อ๋อครูอาร์มเฮ้ย 0.5 คือ 0.5 คือ
5.5
0.50 คืออะไร 5 อะไร เป็นรูปแบบนี้ก่อนเร็ว
50 ส่วนร้อย
50 ส่วน 100
50 ส่วน 100
ทำมาจากไหน
หรือเป็น8%ได้ไหม
8%
5 อะไร
50
50%
50%
เหมือนเราทวนบทเก่าที่เราเคยทำกันไปแล้ว
อีกหนึ่งรูปแบบเศษส่วนคืออะไรครับ
ร้อยละ
ไม่ จุด
1 50 1 50 52
1ส่วน2
ร้อยละ50
ร้อยละ50
เห็นไหมรูปแบบของเขามีเยอะมากเลยลูก ไล่จำให้หมดฮะ โอเค นักเรียนมีตรงไหนสงสัยอยากถามครูเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีครูจะลงคลิปนะครับ อีก2ข้อจะเป็นงานนักเรียนแล้วลูก มาตูมีอะไรสงสัยไหมครับ ไม่มีนั้นฝากลาคลิปครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ บ๊ายบาย อุ้ยทำไมวันนี้ดูอ้วนจังเลยอ้วนทุกวันครับครู
พวกเราไม่มีส่วนร่วมนะคุณ
ต้องบอกให้มึงฟัง